ตามหาเลขเด็ดในวันนี้คงจะไม่ทันแล้วมั้งแม้ว่าราคาจะขึ้นไปสูงมากก็ตามนะคะแต่ก็อยากจะรู้ว่ามันไม่ได้มีเพียงเลขเดียวนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ
มันมีหลายเลขด้วยกันติดตามกับน้องกายค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีพี่แดงพี่สวิตครับแหมวันนี้พี่สวิต
ครับสวัสดีครับน้องกาย ครับ
นึกว่าหนุ่มที่ไหนนะฮะโอ้ยมาครั้งนี้นี่แข็งแรงกว่าเดิมและหน้าตาสดชื่นมากๆครับ
กายเป็นไงอะสู้ไม่ได้เลย
สู้ไหมอายุ
ระวังให้ดีๆนะ
โอ้น้ำหนักตอนนี้เท่ากันเลยนะฮะโอ้โห
น้ำหนักเท่ากันแล้วกับน้องกายวันนี้ ลดไป 6 กิโลนะครับ
ครับ
ค่ะ
โหพี่แข็งแรงมากๆ
นะ ครับ ต้อง
อยากน้ำหนักลดบ้างไหม
นะครับ ไม่เป็นไรครับตอนนี้โอเคแล้ว
อยากน้ำหนักลดต้องไปผ่าตัด
ค่ะ
ต้องขอบคุณน้องกายด้วยนะครับที่
โอ้ครับยินดีครับพี่
ค่ะ
ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งให้ตลอด1
สวิต
เดือนที่ผ่านมากับคุณพี่พรพัฒน์ด้วยนะ
ค่ะ
ครับผมมา
ค่ะ
ครับ
ติดตามกันเรื่องแฟนบอลเลสเตอร์นะครับโหตอน
เชิญค่ะ ค่ะ
ครับ
นี้เนี่ยเป็นข่าวใหญ่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เช้านี้ในหลายฉบับเลยนะครับหลังจากที่มี3นักเตะดาวรุ่งนะฮะมีคลิปหลุดออกมาครับมาติดตามกันในคุยโขมงหน้าหนึ่งนะครับไปเริ่มต้นกันด้วยหนังสือพิมพ์
ใช่
ASTV ในเช้าวันนี้นะครับด้านบนเป็นภาพของรถพระที่นั่งนะครับในหลวงราชินีเสด็จประทับสิริราชเผยผลการตรวจพระวรากายปกติส่วนพาดหัวตัวใหญ่เป็นเรื่องของการเมืองครับรัฐบาลไม่กังวลกลุ่มต้านถอดยศสมยศลั่นรอบคอบปูโผล่เฟสเก็บเห็ดโชว์ส่วนด้านล่างนี้นะครับก็เป็นข่าวใหญ่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์หลายฉบับเช่นเดียวกันหลุด3แข้งสวิงสาวไทยแฟนเลสเตอร์จี้ไล่พ้นทีมนะครับก็เป็น3นักเตะดาวรุ่งของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งสโมสรนี้เจ้าของเป็นคนไทยหลังจากหมดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกแล้วก็สามารถที่จะทำผลงานได้ดีและรอดพ้นจากการตกชั้นก็เดินทางมาประเทศไทยครับและปรากฏว่านี่เลยฮะเป็นคลิปภาพการมีเซ็กส์หรือว่ามีเพศสัมพันธ์กับสาวไทยซึ่งทางสำนักข่าวมิลเลอร์ของอังกฤษนั้นก็ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นภาพของการมีเพศสัมพันธ์กันซึ่ง1ใน3นักเตะนี่นะครับก็มีเจมส์เพียร์สันซึ่งเป็นกองหลังวัย 21 ที่สำคัญคือเป็นลูกชายกุนซือไนเจลเพียร์สันด้วยนะครับนอกจากนั้นก็มีทอมฮูเปอร์เป็นกองหน้าวัย 21 ปีแล้วก็อดัมสมิธผู้รักษาประตูวัย 22 ปีนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีเสียงของผู้หญิงก็พูดภาษาไทยชัดเจนเลยนะครับซึ่งหลังจากที่สุนัขจิ้งจอกหรือว่าเลสเตอร์ซิตี้นั้นได้เดินทางมาประเทศไทยในฐานะที่เจ้าของนั้นเป็นเจ้าของคนไทยก็ได้เดินทางมาพักผ่อนที่นี่นะครับหลังจากมีคลิปออกไปทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับโดยเฉพาะแฟนของเลสเตอร์ซิตี้ก็ออกมาพูดคุยผ่านทวิตเตอร์ก็บอกว่าไม่เหมาะสมแล้วก็จี้ให้3คนนี้พ้นจากทีมสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ไปนะครับแหล่งข่าวใกล้ชิดของคุณวิชัยศรีวัฒนประภาเจ้าของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ก็ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้บอกว่าถือเป็นเรื่องส่วนตัวของนักเตะที่ทำไปด้วยความคึกคะนองจากนี้จะทำหนังสือขอโทษอย่างเป็นทางการรวมถึงแจ้งบทลงโทษให้ทราบด้วยนะครับซึ่งในเรื่องนี้เองเนี่ยนะฮะทางด้านของซูซานวีแลนด์ซึ่งเป็นกระบอกเสียงถิ่น King Power Stadium ก็ออกมาแถลงเบื้องต้นด้วยนะครับว่าทางสโมสรนั้นได้ควบคุมนักเตะอย่างเคร่งครัดระหว่างเดินทางมาขอบคุณผู้สนับสนุนที่ประเทศไทยรวมไปถึงได้ไปนมัสการวัดสำคัญต่างๆถึง6แห่งด้วยกันนะครับก็เป็นการปฏิบัติตามธรรมเนียมเพื่อมาแสดงความเคารพต่อสปอนเซอร์ที่ประเทศไทยรวมไปถึงในฐานะที่เจ้าของนั้นเป็นคนไทยด้วยนะครับเรื่องนี้ก็ต้องตามกันต่อว่าจะมีบทลงโทษออกมาอย่างไรครับ วันนี้วันที่ 1 มิถุนายนนะครับพรุ่งนี้วันที่ 2 มิถุนายนพรุ่งนี้หวยออกนะฮะตอนนี้เนี่ยโอ้ยบรรยากาศการเล่นหวยคึกคักเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดนครราชสีมาวันนี้ขึ้นหัวหน้าหนึ่งเหมือนกันนะครับในหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับ เลขพ่อคูณยังฮอตขายใบละ350 บาทอดีตรัฐมนตรีก็ใบ้อีกรอบโคราชทำบุญครบ 15 วันนะครับเมื่อเช้าวันนี้เนี่ยนะครับที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีที่จังหวัดนครราชสีมาก็ได้มีการทำบุญครบ 15 วันมรณภาพของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยบรรยากาศการแทงหวยการซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะครับก็ถือว่าคึกคักเป็นอย่างมากนะครับเลขเด็ดก็คือเลข 91 หรือ 92 นะครับเป็นเลขอายุของหลวงพ่อคูณนะครับตอนนี้เนี่ยราคาบางแห่งนะลอตเตอรี่ขายใบละทุกสูงถึง 350 บาทเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นงวดวันที่ 2 มิถุนายนคือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับส่วนบรรยากาศทั่วประเทศตอนนี้ก็คึกคักไม่แพ้กันครับไม่ว่าจะเป็นที่ชัยนาทเนี่ยตอนนี้เลข 9192 เนี่ยหาไม่ได้แล้วหมดแผงเลยนะครับราคาเนี่ยสูงถึงใบละ 300ถึง350 บาทนะครับส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เช่นเดียวกันครับตอนนี้เนี่ยที่เชียงใหม่แผงหวยลอตเตอรี่ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าคึกคักเป็นพิเศษก็ยังคงราคาขายยังเกินราคาอยู่ซึ่งรัฐบาลบอกว่าห้ามเกิน 80 บาทนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่งวดวันที่ 16 มิถุนายนเป็นต้นไปเข้มงวดนะฮะมีความผิดแล้วนะครับแต่งวดนี้ก็ถือเป็นงวดสุดท้ายที่ยังมีการผ่อนปรนมาตรการนี้อยู่นะครับราคาก็อยู่ที่100 บาท110 บาทนะครับนอกจากอายุของหลวงพ่อคูณแล้วเลขต่างๆนี้มีการเขียนมาเป็นกระดาษแล้วมีการส่งในโลกออนไลน์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดเวลามรณภาพนะฮะหรือว่าทรัพย์สินที่พบในย่านของหลวงพ่อคูณรถขนรถเคลื่อนสรีระสังขารโอ้โหเลขต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเลขดังๆนั้นขายหมดแล้วหาไม่ได้เลยนะครับส่วนในเรื่องของ
อืม อ่า ค่ะ
อดีตรัฐมนตรีปรีดาพัฒนถาบุตรนะครับซึ่งก็โอ้โหโด่งดังมามากช่วงหลังๆนี้นะครับมีการใบ้หวยก็ตรงกันนะครับพี่แดงพิสุวิทย์
อืม
อ๋อครับ
ท่านบอกว่าเลขหลัก10เนี่ยเลข9
อ้าว
เหรอฮะเอา
อ้าวนะฮะก็ตรงกับเลขอายุเหมือนกัน 9192 เนี่ยนะครับซึ่งอดีตรัฐมนตรีบอกว่าเลขเด็ดๆเนี่ยก็คือตั้งไว้เลยหลัก10คือเลข9นะฮะเลขดังก็คือ 94 96 99นะฮะตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเลขงวดนี้เนี่ยไปตรงกับเลขอายุหลวงพ่อคูณพอดีพอดีเลยเลข 9 เหมือนกันนะหลัก 10นะครับ
อืม อืม
อืมครับ
นี่ก็เป็นเรื่องที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ในเช้าวันนี้ด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ที่เชียงใหม่เนี่ยก็มีกลยุทธ์ของร้านขายลอตเตอรี่ตามแผงใหญ่ๆนะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดเลขไม่ค่อยสวยลงท้ายด้วยเลข0อะไรแบบนี้เนี่ยจะขาย
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ราคาที่ 80 บาทแต่ถ้าเกิดว่าเลขสวยหน่อย
เออ
ครับ
ก็ราคา 110 บาท 120 บาทขึ้น
โอ
อื้
ไปนะแต่ว่างวดหน้า
ม
16 มิถุนายนรัฐมนตรีทางด้านของนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไม่ได้แล้วนะฮะมีความ
ใช่ ใช่ อืม
ต้อง
ผิดนะครับเอาจริงเอา
น่ะ
80
จัง
ใช่ต้อง80 บาทเท่านั้น
อืมครับ
ครับผม
นะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่ว่าเลขอะไรถ้าเป็นเลขเด็ดเนี่ยนะคะราคาขึ้นไป500
อืม
1,000ก็มีคนซื้อ
ก็สู้นะ
อืม
ครับผมขอบคุณคร
<laughs> นะคะขอบคุณค่ะน้องกาย
ขอบคุณ
ับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นะครับน้องกายครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
กลับมาดูข่าวอื่นต่อดีกว่านะครับพายุถล่มในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับปรากฏว่า3อำเภอพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายมากเลยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับได้เกิดเหตุพายุฝนแล้วก็ลมพายุกระโชกแรงทีเดียวครับพัดถล่ม3อำเภอในพื้นที่บึงกาฬโดยเฉพาะที่อำเภอพรเจริญบ้านเรือนของพี่น้อง5หมู่บ้านด้วยกันประมาณสัก30หลังคาเรือนนะครับพังเสียหายทั้งหลังคาโกดังเก็บเครื่องมือร้านก่อสร้างปรากฏว่าปลิวลอยขึ้นไปแล้วครับอย่างที่เห็นภาพอยู่ตรงนี้ปลิวลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อนที่จะตกลงกลางทุ่งนาก็ยังโชคดีครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บส่วนที่อำเภอเซกานั้นศาลาการประเรียนวัดประชาราษฎร์ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างถูกถล่มนะครับด้วยพายุเช่นเดียวกันพัดลอยขึ้นไปฟ้าประมาณสักสูงกว่า5
ค่ะ
เมตรนะครับหลังจากนั้นก็ตกลงมาพังทั้งหลังครับชาวบ้านพระสงฆ์องค์เจ้านั้นเสียใจนะครับเพราะว่าสร้างขึ้นมาจากการทอดผ้าป่าใช้งบประมาณจะแล้วประมาณสัก1 ล้านกว่าบาทไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาซ่อมแซมเช่นเดียวกันที่อำเภอเมืองนะครับศาลาการประเรียนวัดสว่างอารมณ์ก็พังเสียหายเช่นกันตอนนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดกำลังมีการสั่งตรวจสอบความเสียหายทั้งหมดอยู่ครับ
เรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองนะคะมีตกหนักมากๆแล้วก็ตกชุกนะคะในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะแต่ว่าฝนที่ตกลงมามากๆนั้นแน่นอนค่ะจะทำให้ปริมาณน้ำที่ไหลนะคะลงมาจากเทือกเขามาน้ำตกแห่งต่างๆในพื้นที่จังหวัดตรังนั้นก็มีเพิ่มมากขึ้นจนน่ากลัวเขาต้องสั่งปิดน้ำตกกันแล้วนะคะถึง6แห่งด้วยกันค่ะโดยสภาพอากาศในจังหวัดตรังตอนนี้เขาบอกว่าฝนยังตกต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้แหล่งท่องเที่ยวน้ำตกนั้นก็จะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าน้ำเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เริ่มที่จะเป็นสีแดงนะคะในหลายพื้นที่ในหลายจุดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสีขุ่นคลักเลยทีเดียวนะคะก็เลยเพื่อป้องกันเหตุการณ์เอาไว้ก่อนเนื่องจากว่าน้ำตกนะคะในพื้นที่ของจังหวัดตรังนั้นเคยเกิดเหตุเป็นเหตุโศกนาฏกรรมมาแล้วเมื่อปี
ครับ ครับ
2550 มีผู้เสียชีวิตจากน้ำป่าทะลักถึง 38 รายเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดก็เลยประกาศห้ามลงเล่นน้ำชั่วคราวของน้ำตก 6 แห่งใน 3 อำเภอระหว่างวันนี้ไปจนถึงวันที่ 3 มิถุนายนนะคะคือน้ำตกโตนตกน้ำตกลำปลอกน้ำตกโตนเตะอำเภอปะเหลียนน้ำตกกะช่องอำเภอนายงน้ำตกไพรสวรรค์และน้ำตกสายลุงอำเภอย่านตาขาวค่ะเพราะว่ากระแสน้ำไหลค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคะห้ามนักท่องเที่ยวลงไปเล่นน้ำอย่างเด็ดขาดเขาจะมีเจ้าที่นะคะรวมถึงในส่วนของอาสาสมัครอพปรกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าไปดูแลแต่ท่านยังสามารถเข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆได้ในพื้นที่ที่เขากำหนดไว้เท่านั้นนะคะแต่นอกพื้นที่นั้นอย่าได้เข้าไปอย่างเด็ดขาดอันตรายมากๆค่ะ
ครับ ครับ นะครับวันดีๆวันวิสาขบูชาพี่น้องประชาชนไปทำบุญทำกุศลเขตอภัยทานสำนักสงฆ์ว่านป่าคอวังตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองจังหวัดน่าน ท่านอย่าให้อาหารปลานะครับตอนนี้ปลานี่ตายเพราะว่าออกซิเจนนะครับไม่เพียงพอ
อ่า
ร้อนแรงด้วยนะครับทำให้น้ำนี่เป็นสีเขียวอย่างนี้เลยพระสงฆ์องค์เจ้าสามเณรชาวบ้านคณะศรัทธาต่างๆนะครับร่วมกันนะครับเก็บซากปลาที่มันลอยตายคุณนี่นะตายเพราะอะไรนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็แรงครับน้ำในสระนี่ปรากฏว่าลดลงพี่น้องประชาชนไปทำบุญทำกุศลไปนะฮะให้อาหารปลาสิครับไปโปรยอาหารลงปรากฏว่ามันก็ไปเน่าเสียปริมาณออกซิเจนก็ไม่เพียงพอก็ทำให้ปลาตายเพราะฉะนั้นนะครับการปรับสภาพของปลากับธรรมชาติอย่างนี้ไม่ทันจึงขอร้องพี่น้องประชาชนพระสงฆ์องค์เจ้าประกาศเตือนอย่าให้อาหารปลาในช่วงนี้นะครับเพื่อ
อืม
ให้น้ำกลับเข้าสู่สภาวะปกติก่อนค่อยทำบุญทำกุศลต่อไปครับ
อืมค่ะ อากาศที่วิปริตอย่างนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าบ้านเรายังดีกว่าที่อินเดียเยอะเลยทีเดียวค่ะใช่ค่ะอินเดียนะคะคลื่นความร้อนนั้นยังปกคลุมอยู่นะคะ
ครับโอ้ยังตายต่อเนื่องนะ
แล้วก็มีความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสสำหรับพี่น้องชาวอินเดียนะคะ เดี๋ยวมาติดตามช่วงหน้ากับข่าวต่างประเทศค่ะ
ครับ
คนเราเมื่อมีลาภก็เสื่อมลาภ เมื่อมียศก็เสื่อมยศ เมื่อมีสุขก็มีทุกข์ เมื่อมีสรรเสริญก็มีนินทา จะไปถือสาอะไรกับปากมนุษย์ ถึงจะดีแสนดีมันก็ติ ถึงจะชั่วแสนชั่วมันก็ชม ขณะพระพุทธเจ้าประเสริฐเลิศยิ่งกว่ามนุษย์และเทวดา ยังมีมารผจญ ยังมีคนนินทาติเตียน นับประสาอะไรกับปุถุชนอย่างเรา จะรอดพ้นโลกธรรมดังกล่าวได้ เจ้าคุณนรรัตนราชมานิต